สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับ พบกับผมกรเมืองตากครับ ร้านพระเครื่องกรเมืองตากนะครับ ฝากติดตาม YouTube พระเครื่องเมืองตากกรเมืองตากนะครับ ก็จะเป็น Facebook กรเมืองตาก ร้านพระเครื่องกรเมืองตากภพธรบุญวงศ์นะครับผม สามารถติดต่อทางช่องไลน์หรือว่า Facebook นะครับ แล้วก็เบอร์โทร 0625925681 นะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ วันนี้เราจะมาดูของหายากอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ตะกรุดยันหนีบ ยันแหนบหลวงพ่อครูบาวังวัดบ้านเด่นนะครับ จะเป็นการขึ้นลงขึ้นศาลหรือว่าเสน่ห์เมตตาโชคลาภนะครับหลวงพ่อจะใช้แบบนี้นะครับ เป็นหนีบคู่ต่อสู้นะครับ แบบนี้ฮะเนี่ย เขียนชื่อไว้ด้านในนะครับ คู่ต่อสู้หรือว่าคนที่เรารัก จะมีคาถาบอกให้อีกทีนะครับผมก็ไปติดตามร้านพระเครื่องกรเมืองตาก กรเมืองตาก1กรเมืองตาก2นะครับพระเครื่องเมืองตาก เครื่องรางเมืองตากนะครับผม หลวงพ่อครูวังเทพเจ้าแห่งความเมตตามหาเสน่ห์แท้ถึงยุคนะครับผม ก็จะลงไว้ในเพจนะครับ จะเป็น Facebook กรเมืองตากนะครับผม แบบนี้นะครับนี่ฮะ แบบนี้เรียกว่าแท้ดูง่ายแค่พลิกผ่ามือครับ แท้ดูง่ายจริงๆครับ แบบนี้ของหลวงพ่อครูบาวัง ยันหนีบจีบสาวอะไรฮะเขาจะเรียกอย่างนั้นฮะ ยันแหนบ นี่นะฮะ ไม่ค่อยได้พบเห็นบ่อยนะครับ นานๆจะเจอทีหนึ่งครับ ก็เอามาไลฟ์ให้เพื่อนๆได้ศึกษากันนะครับ ถ้าท่านไหนชอบก็สามารถทักทายมาที่ 0625925681 นะครับผม ทั้งในและต่างประเทศนะครับ เบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม นี่นะฮะ ลูกค้าบางท่านกลัวไม่มีตัวตนมีตัวตนนะครับ ผมกรเมืองตาก ร้านพระเครื่องกรเมืองตากครับ ก็ ดูแล ของ เพจแล้วก็พระเครื่องเมืองตากนะครับ Facebook นะครับผม นะฮะ แท้ดูง่ายแค่พลิกผ่ามือครับแบบนี้ ด้านในจะเป็นจานอักขระของพ่อนะครับ นะฮะ เอาว่าไม่ลงลึกครับเอาแบบนี้ดูง่ายดูง่ายๆจริงๆครับแท้ดูง่ายแค่พลิกฝ่ามือถ้าสอบถามก็ทักเข้ามาได้นะครับ ผมเล่นสายของหลวงพ่ออยู่แล้วฮะ ของพ่อครูบวังนะครับผม แบบนี้ขายได้ทั่วโลกนะครับ ไม่ได้โม้เกินจริงฮะลูกค้าต่างประเทศออกไปต่างประเทศเยอะครับเดี๋ยวนี้ เครื่องรางของหลวงพ่อนะครับผม ก็จะลงไว้ในเฟซกรเมืองตากนะครับ เพจหลวงพ่อครูวังเทพเจ้าแห่งความเมตตามหาเสน่ห์แท้ถึงยุคนะครับ เครื่องรางเมืองตาก นะฮะ ก็เข้าไปดูเข้าไปศึกษาได้ครับผม ก็หมายไลท์ไว้ลง แอป YouTube ไปก่อนนะครับผม นี่นะฮะ คุยไม่ยากครับผม บางท่าน ขอบพระคุณมากครับเอาเป็นว่าสั้นๆนะครับเข้าใจง่ายครับแบบนี้ จะมีคราบความเก่า อักขระเลขยันต์เป็นของหลวงพ่อครูบวังทั้งหมดนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ YouTube เครื่องเมืองตากกรเมืองตากครับฝากกด Subscribe นะครับลูกค้าต่างประเทศในประเทศสามารถทัก หรือว่าแอดไลน์เบอร์ 0625925681 นะครับ Facebook กรเมืองตากภพธรบุญวงศ์นะฮะจะเป็นชื่อจริงนะครับ เพจร้านพระเครื่องกรเมืองตากเครื่องรางเมืองตากหลวงพ่อครูบวังเทพเจ้าแห่งความเมตตาเสน่ห์ หมาเสพนางนะครับฝากติดตามด้วยนะครับเอาเป็นว่าแท้ดูง่ายแค่พลิกฝ่ามือครับแบบนี้ฝากติดตามด้วยครับ ขอบพระคุณมากครับ